สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูสุก็จะสอนตรีโกณมิติเนาะอัตราส่วนของตรีโกณมิติระหว่างมุมศูนย์องศาถึงเก้าสิบองศา แต่ทีเนี้ยเราอ่ะจะต้องมาดูในค่าแต่ละค่า เช่นอ่ะไซน์ A หนึ่งองศาเนี่ยลูกเห็นไหมเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูสุก็จะมาสอนอัตราส่วนตรีโกณมิติของมุมระหว่างศูนย์องศาถึงเก้าสิบองศานะคะ ลูกดูตรงนี้ค่ะ ไซน์ A หนึ่งองศาวิธีการดูเนาะก็คือจุดศูนย์หนึ่งเจ็ดค่ะ cos A หนึ่งองศาจุดเก้าเก้าเก้าค่ะ tan A หนึ่งองศาก็คือ จุดศูนย์หนึ่งเจ็ดสมมุติว่าครูสุให้หาเนาะอ่า ไซน์ A ยี่สิบเจ็ดองศาเราก็ซูมมาที่ตรงนี้เลยค่ะ ไซน์ A ศูนย์จุดสี่ห้า ศูนย์จุดสี่ห้าสี่โอเคเนาะถ้าครูสุถามว่า tan A ยี่สิบองศาลูกก็มาดูที่ยี่สิบองศา จุดสามหกสี่ อ่ะลูกดูถ้าครูสุถามว่า cos เจ็ดสิบสององศาลูกก็ซูมมาดูตรงนี้ค่ะ เนี่ย cos เจ็ดสิบสององศาเนาะ จุดสามศูนย์เก้านะคะโอเคค่ะต่อมาเดี๋ยวเรามาหาค่ากันนะคะแบบแบบใช้ตารางอันนี้ยังไม่ได้คำนวณเยอะเท่าไหร่ เช่นข้อที่หนึ่งครูสุถามว่า ไซน์ A สิบ เอ้ย ไซน์ สิบห้าองศาเท่ากับเท่าไหร่ ลูกก็ย้อนไปดูในตารางใช่ไหมไซน์สิบห้าองศานะคะเราก็มาดูเห็นไหมตอบอะไรคะ ศูนย์จุดสองห้าเก้า นะคะอ่ะเสร็จแล้วเราก็ มาเขียนค่ะ ไซน์ A สิบห้าองศาก็คือประมาณ ศูนย์จุดสองห้าเก้า นะคะต่อไปค่ะครูสุจะให้หา cos สามสิบองศาลูกก็ย้อนไปเปิดตารางใช่ไหมอ่ะสมมติว่าครูสุมีตาราง cos สามสิบองศาครูสุจะมาดูตรงนี้ cos สามสิบองศานะคะเราก็มาดูค่ะ pointer อยู่ตรงไหนเนาะ cos อยู่ตรงนี้ค่ะ ศูนย์จุดแปดหกหก เราก็ใส่ค่าประมาณเลยค่ะ ศูนย์ จุดแปดหกหก นะคะต่อไป tan
สำเร็จเลยก็สามารถประสบความสำเร็จได้เราก็เลยคิดว่า
หกสิบสองนะคะ อ่ะเขียนผิดอ่ะ tan หกสิบสององศาประมาณเท่าไหร่อันนี้มันยังไม่ถึงใช่ไหมลูกก็ดูตารางที่สองที่ครูสุให้ไปในนั้นนะหกสิบสองอ่ะลูกมาดูก่อนนะเดี๋ยวครูจะลบตารางทิ้งเนาะหกสิบสองอยู่ที่ตรงไหนคะแทน หนึ่งจุดแปดแปดหนึ่งนะคะดังนั้นเราก็ลบตารางทิ้งได้เลย
ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อ้าวทำไมลบตารางไม่ได้
แปดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันก็ ก็เกินเป้านะคะ
โอ้โอ
แล้วภายหลังสามเดือน
อ่า เดี๋ยวลบตารางก่อนเนาะ
ก็รู้สึก
แค่นี้เอง ง่ายไหมคะ แทน หกสิบสอง ก็เลยได้ประมาณ หนึ่งจุดแปดแปดหนึ่ง นะคะ ต่อไปงานสำหรับวันนี้ยังไม่ยากเลย เราให้หาต่อข้อที่เท่าไหร่นะ อันนี้คืองานเนาะ งานอันแรกเลยคือให้หา อ่า ไซน์ สิบสอง องศาด้วยการเปิดตารางนะลูกนะ คอส ห้าสิบ องศา แทน เจ็ดสิบห้า องศา ให้ลูกเปิดตารางนะคะ เดี๋ยวคนที่ไม่ทัน เดี๋ยวครูสุจะแชร์ตัวที่ครูสุ stream ให้ด้วยไว้ในหน้าเพจนะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาย้อนค่ะ เมื่อกี้เราหาค่าของมุมจากตารางใช่ไหมคะ ต่อไปครูสุเนี่ยจะให้หาค่ะ จงหาขนาดของมุมนะคะ อาจจะมีเสียงแทรกนิดนึงนะคะ พอดีว่าครูสุน่ะ มาเตรียมคลิปอยู่ที่บ้านเนาะ ฉะนั้นน่ะ มันก็จะมีรถผ่านไปผ่านมานะคะ ไม่มีห้องอัดนะคะ ต่อไปเขาให้ค่าของไซน์มาใช่ไหม เราจะหามุมอ่ะ อันนี้คือย้อนหามุมโดยการใช้ตารางเนาะ <coughs> อ่ะ ลูกดูนะ หนึ่ง ไซน์ A ประมาณ ศูนย์จุดหกสองเก้า ใช่ไหมคะ cos A เอ้ย cos B ศูนย์จุดเก้าเก้าสาม ข้อสามนะคะ tan C ประมาณ สองจุดเก้าศูนย์สี่ เดี๋ยวครูสุจะให้หาค่าของ A เนาะ โดยการดูจากตารางนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่า เออ แก ไซน์ A เนี่ย ประมาณ ศูนย์จุดหกสองเก้า อ่ะ มันมีค่าประมาณเท่าไหร่ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูก่อนเนาะ ไซน์ A ใช่ไหม เราก็มาดูที่ ไซน์ A นะคะ เนี่ย เรามาดูที่ ไซน์ A อ่า หกสองเก้า ใช่ไหม เราก็มาดู หกสองเก้า pointer มันตกอยู่ที่กี่องศาคะ สามสิบเก้า องศา ฉะนั้นลูกของครูสุก็เลยได้ว่า A เนี่ย A องศาเนี่ย มีค่าเท่ากับ อ่ะ เขียนขนาดเลย มีขนาดเท่ากับอะไรคะ สามสิบเก้า องศา แค่นั้นเองค่ะ ต่อไป หาต่อเนาะ อ่ะเขาบอกว่า cos อ่า ศูนย์จุดเก้าเก้าสาม แล้วก็มาดู เฮ้ย cos แล้วก็ดูค่า cos ใช่ปะ ศูนย์จุดเก้าเก้าสาม นี่ ตรงกับกี่องศาคะ เจ็ดองศา ลูกของคุณครูก็เลยสามารถเขียนได้เลยค่ะ ว่ามุม B มีขนาดอะไรคะ เจ็ด องศานะคะ ต่อไปไปดูมุม C ค่ะ ให้ลูกดูตารางนะคะ อ่า tan C เท่ากับกี่องศา ดังนั้นลูกก็มาดูตารางเลยค่ะ tan C นะคะ อ่า tan หนึ่ง อ่า สองกว่าๆใช่ไหม เราก็มาดูตรงนี้ สองกว่าๆมันจะอยู่ตรงนี้ค่ะลูก tan C สองจุดอะไรคะ นี่อยู่ตรงนี้ สองจุดเก้าศูนย์สี่ ค่ะ tan C ก็มีค่าเท่ากับ เจ็ดสิบเอ็ด องศานะคะ ตารางตรงนี้เดี๋ยวครูจะ อ่า แคปแชร์ให้เนาะ เอ้า ทำไมลบไม่ได้อ่ะ โอเค ไม่ค่อยเก่งเทคโนโลยีนะคะ ฉะนั้นก็ ดูไปไปนะคะ เดี๋ยวถ้าครูพัฒนาเมื่อไหร่ เดี๋ยวก็จะอาจจะมีแบบ stream แล้วเห็นจอใช้โปรแกรม โอ บี เอส ซึ่งตอนนี้ครูสุยังยังไม่ไม่ไม่เก่งเรื่อง โอ บี เอส เนาะ ฉะนั้นก็เดี๋ยวเอาแบบนี้ไปก่อน แล้วก็ยังไม่ค่อยเห็นหน้ากันนะคะ ต่อไปนะคะ งานที่มอบหมายมีงานด้วย เอาอย่างละข้อสองข้อสามข้อพอไม่ต้องเยอะนะคะ งานคืออะไรคะ sin A ประมาณ ศูนย์จุดสามห้าแปด ว่ามีกี่องศา ข้อที่สองก็คืออะไรคะ cos B ประมาณ ศูนย์จุดเก้าหกหนึ่ง กี่องศา ข้อที่สามนะคะ tan C โอ้ tan C T A N tan C ประมาณ หกจุดสามหนึ่งสี่ ก็คือค่าของแต่ละอันคือกี่องศาเนาะ อันนี้ให้ลูกหาเองนะคะ อ่ะ ต่อไปมันจะยากขึ้นนะคะ อ่ะ ลูกดู เขาบอกว่ากำหนดให้ เดี๋ยวนะ ให้โจทย์ก่อน โจทย์อยู่ไหนเนาะ ใช่ตัวนี้ปะ อ่ะ ตัวนี้เลย ค่ะ โจทย์นะคะ กำหนดให้ เห็นชัดไหมคะ กำหนดให้สามเหลี่ยม เอ บี ซี เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากที่มีมุม C เป็นมุมฉาก โดย A เอ่อ บี เอ ซี เท่ากับ หกสิบ องศา และ เอ ซี เท่ากับ สิบแปด หน่วย ดังนั้นจงหาความยาวของ เอ บี นะคะ เส้นส่วนของเส้นตรง เอ บี และส่วนของเส้นตรง ซี บี นะคะ ดังนั้นเราก็ต้องวาดรูปก่อนใช่ไหมคะคุณลูก นี่ไง เราก็วาดรูป อ่า คิดว่าครูวาดสวยนะคะ อันนี้ใช้โปรแกรมวาดเนาะ มันก็เลยดูดีนิดนึงนะคะ เขาบอกว่าให้มุม A เอ่อ บี เอ ซี เป็น หกสิบ องศา ฉะนั้นครูสุให้ตรงนี้เป็น หกสิบ องศา ฉะนั้นตรงนี้เป็นตัวมุม A ใช่ไหมคะ ฉะนั้นเนี่ยตรงมุม C เป็นมุมฉากเนาะ เขาบอกว่า เอ ซี มีเส้นตรงเท่าไหร่คะ สิบแปด หน่วยนะคะ มุม B เราไม่รู้นะ ดังนั้นเนี่ยลูกจะคิดได้อย่างไร ลูกดูนะ มุม C คือมุมสะมุมฉากใช่ไหมคะ มุมฉากก็คือ เก้าสิบ องศา มุม A คือ หกสิบ องศา ดังนั้นมุม B จะเท่ากับเท่าไหร่ เทคนิคก็คือลูกจำไว้เลยนะคะว่ามุมในรูปสามเหลี่ยมจะรวมกันได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ดังนั้นลูกของคุณครูเนี่ยก็คือต้องได้อะไรคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ลบด้วยอะไรคะ ลบด้วย เก้าสิบ องศาบวก หกสิบ องศานะคะ ลูกลบกันแล้วได้เท่าไหร่ เก้าสิบ องศา บวก หกสิบ องศา อันนี้คือพาหาองศาด้วยนะ คือเราจะได้รู้เนาะว่าอีกมุมหนึ่งคือเท่าไหร่นะคะ ก็ เก้าสิบ บวก หกสิบ เป็นอะไรคะ อ่ะ เก้าสิบ บวก หกสิบ เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ กับ แปดสิบ องศา มันก็คืออะไรคะ สามสิบ องศา ฉะนั้นค่าของมุม B คือ สามสิบ องศาเนาะ อันนี้คือพาหาเฉยๆนะคะ อ่ะ ต่อมาเขาบอกว่าให้หาส่วนของเส้นตรง อันนี้คือเทคนิคการหามุมนะคะ แต่โจทย์ไม่ได้ถาม แต่ครูสุอยากพาหา ต่อไปเราจะหาอะไรคะ ความยาวของเส้นตรง เอ บี ใช่ไหมคะ ความยาวของเส้นตรง เอ บี เท่ากับเท่าไหร่ ดังนั้นเนี่ย ลูกได้แล้วว่าอะไรคะ มุม A B A C นี่คือ หกสิบ องศา เอ ซี คือ สิบแปด หน่วยใช่ไหม ลูกดูนะ มุม เอ ซี นี่คือ หกสิบ องศา ใช่ไหมคะ เราก็ได้อะไรนะ อ่า เวลาการจะหา เอ บี เนาะ เราก็ให้เป็นอะไร คอส หกสิบ องศา เท่ากับอะไรคะ อ่ะ ฟังครูสุนะ ไซน์ ไซน์ อ่ะ ใช้สีแดงได้ไหมอ่ะ ไซน์ข้ามฉากใช่ไหมคะ คอสอะไรลูก ชิดฉาก แทนคืออะไรคะ ข้าม ชิดใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยเรายึดมุม A ยึดมุม A ฉะนั้นตรงนี้จะเป็นอะไร ข้ามใช่ไหม ข้ามฉาก ออกข้ามฉากตรงนี้ อันนี้จะเป็นชิดนะคะ ตอนนี้เราอยากได้ เอ บี เอ บี คือให้หามุมตรงข้ามตรงนี้ใช่ไหมคะ อ่า เส้นตรง ตรงข้ามมุมฉาก ดังนั้นลูกก็เลยว่าอะไรคะ เราก็ได้เอาคอสก็คืออะไร ชิดฉากใช่ไหม คอสเนี่ย ชิดฉาก ดังนั้นน่ะ ลูกก็ดูว่าชิดเนี่ย ชิดเนี่ยคืออะไร ชิดคือ เอ ซี ใช่ไหม อ่า อันนี้คือ เอ บี ใช่ไหมคะ ดังนั้นลูกก็ได้อะไรคะ ชิดคือ สิบแปด เอ บี ติดไว้ก่อน แต่ทีนี้ลูกมาท่อง หกสิบ องศา ลูกจำนิ้วมือได้ไหม อ่ะ เดี๋ยวครูสุหา อันนี้ให้ก่อนเนาะ หกสิบ องศา หกสิบ องศา เดี๋ยวครูสุจะให้ดูมือ อันเนี้ยเครดิตภาพมาจากเด็กดีเนาะ ครูสุ อ่า เอาภาพมาใช้ในการสอนนะคะ ไม่ได้เอามาใช้เพื่ออะไรเลย ฉะนั้นเนี่ยเราก็มาดูตรงนี้กลัวลูกลืมไงคะ เดี๋ยวเรามาดูนิ้วมือกันเนาะ
When I was a student, I write long essays that I work on for days, but now I write short videos and messages
ทีนี้น่ะ เขาบอกว่าคอสหก สิบใช่ไหม คอสครูสุบอกแล้วว่า ให้ดูตรง นิ้วที่หกสิบ คอสอยู่ ฝั่งขวา
all day, every day.
ฉะนั้นคอส หกสิบมีค่าเท่ากับอะไร
Grammarly has been a lifesaver.
เศษ หนึ่งส่วน
Here's an example of an email I wrote at work.
สอง นี่ไงเหลือนิ้วเดียว แล้วก็ทั้งหมดส่วนด้วยสอง จริงๆมันรูทหนึ่งส่วนสอง นั่นแหละ
Grammarly helps me reword my sentences so that they're crisper.
รูทหนึ่งถอดออกมาก็คือหนึ่ง เนาะ จากนั้นเนี่ยลูกเห็นไหมว่าสองมันอยู่ข้างล่างกับ เอ บี อยู่ข้างล่าง ครูสุอยากให้ขึ้นไปข้างบน ฉะนั้นครูสุก็สลับสองส่วนหนึ่ง จริงๆไม่ต้องเขียนส่วนหนึ่งก็ได้นะคะ แต่เขียนเพื่อให้เราดูว่าโอเคมันเขียนแบบนี้เนาะ
Trying to type quickly.
อ่ะ ตรงนี้เราไม่ต้องเขียนก็ได้ นะคะไม่ไม่
Big part of my role.
ไม่ได้มีความหมายอะไร เลย
Grammarly helps me feel confident I'm doing it well.
อ่ะ ลูกดูฉะนั้นสองเนี่ยก็เลยมาคูณสิบแปดเท่ากับส่วนของเส้นตรง เอ บี ก็คืออะไรคะสามสิบหก เอ บี จริงๆเนี่ยครูสุเปิดเอ่อโมซาร์ทให้เราเนาะ แต่ผู้ใหญ่บ้านแถวนี้เพิ่นเปิดเพลงหมอลำแม่ลูกกะทนทนฟังไปสะก่อนเด้อ อาจจะมีเสียงแทรกซ้อนอ่ะนะ ก็ไม่เป็นไรเนาะ อ่า ฉะนั้นเราก็เลยตอบเลยค่ะว่าส่วนของความยาวของเส้นตรง เอ บี ยาวอะไรคะ สามสิบหก หน่วยนะคะ เราก็เขียนได้เลยว่าตรงนี้คือ สามสิบหก นะคะ อ่ะ ทีนี้หน้าเดียวกันนี่แหละ อ๋อ หรือเอาหน้าใหม่ดี กลัวเราสับสนเนาะ ขออนุญาตเขียนหน้าใหม่นะคะ เดี๋ยวครูจะวาดรูปให้ใหม่ด้วยนะคะ ก็คืออะไรคะ ตอนนี้ลูกได้อะไร ตอนนี้ลูกได้ A คือ หกสิบ แล้วใช่ไหมคะ อันนี้คือ สิบแปด หน่วย อันนี้คือมุม C อันนี้คือ อ่า มุม B ฉะนั้นส่วนของตัวนี้ลูกคำนวณได้ สามสิบหก หน่วยใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยลูกอยากรู้ด้านนี้ค่ะ ว่าเท่ากับเท่าไหร่ ดังนั้นลูกก็เลยกำหนดให้อะไรคะ tan tan อะไรคะ tan A เนาะ อ่ะ tan A เท่ากับเท่าไหร่ ลูก ลูกดูนะ อันนี้คือ ไซน์ข้ามฉากใช่ไหม อ่า คอสชิดฉากแทนข้ามชิด อันนี้เรายึดมุม A เป็นมุมหลักใช่ไหม ฉะนั้นตรงนี้ให้มันเป็นอะไรนะ ข้ามชิด แล้วก็ฉาก ถ้าแทนนะ แทนเนี่ยคืออัตราไซน์ส่วนคอสใช่ไหม ไซน์ A ส่วนคอส A นะคะ ดังนั้นลูกก็เลยเอาอะไรคะ ข้ามชิดได้เลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยได้ว่า ไซน์ A เนี่ยมันก็คืออะไรคะ ไซน์ A ก็คือข้ามใช่ไหม จริงๆแล้วเนี่ยเราเราตัดทอนแล้วเนาะ เราเอาแต่ตัวนี้เลยก็ได้ก็คือ บี ซี ส่วนด้วยอะไรคะ ชิดก็คือ สิบแปด ได้เลยค่ะ แทน A A ของลูกอ่ะมันคือหกสิบองศา ฉะนั้นเนี่ยแทนหกสิบเราก็เขียนไว้ก่อน แทนหกสิบ เท่ากับ บี ซี ส่วนสิบแปดนะคะ ลูกก็มาดูว่าค่าแทนก็คืออัตราไซน์ส่วนคอสใช่ไหม แทนก็คือไซน์ส่วนคอส อันนี้คือไซน์ อันนี้คือคอสนะคะ ดังนั้นแทน หกสิบเนี่ย มันก็คืออะไรคะ รูทสามส่วนรูทหนึ่งก็คือรูทสามส่วนหนึ่งก็คือรูทสามนั่นเอง ดังนั้นน่ะลูกของคุณครูก็เลยได้ว่าแทนหกสิบก็คือรูทสามส่วน บี ซี ส่วนสิบแปดนะคะ ดังนั้นค่าของ บี ซี นะคะ ก็คืออะไรคะ เอาสิบแปดไปคูณฝั่งนี้นะคะ อ่า มันก็เลยเป็นสิบแปดรูทสามหน่วยเนาะ ดังนั้นเราก็ตอบได้เลยค่ะว่าส่วนความยาวของเส้นตรง บี ซี ยาว อ่ะเขียนคำว่ายาวก็ได้ อาร์ สิบแปด รูทสาม หน่วยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ตามที่โจทย์ต้องการเลย โจทย์ต้องการอยู่สองคำตอบเนาะ คืออะไรคะ ความยาวของ อ่า ส่วนของเส้นตรง บี ซี และส่วนของเส้นตรง เอ บี นะคะ แต่อันนี้ที่บนวงเหลืองเนี่ย ครูสุแทรกเรื่องการคำนวณว่าเราอยากได้อีกมุมนึงเราต้องหายังไง ถ้าเราหามุมนี้ได้เราก็สามารถยึดมุม B เป็นการคำนวณได้เลยนะคะ เราสามารถยึดมุมไหนก็ได้นะคะ ระหว่าง A กับ B ยึดได้หมดนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ งานวันนี้ครูสุให้ไปหนึ่งข้อนะคะ อ้าว อะไรเนี่ย อันนี้เป็นหรมครนเนาะ ครูกดผิด เพิ่มหน้านะคะอ่ะ ลูกดูนะคะ งานวันนี้จะมีทั้งหมด อ่า อยู่สามงานนะคะ คือว่าทำไมถึงต้องให้ทำแบบฝึกหัดด้วย เนื่องจากว่าถ้าลูกไม่ทำแบบฝึกหัดเองนะคะ ลูกก็จะไม่สามารถรู้เลยว่าลูกทำถูกหรือทำผิด แล้วการส่งงานครูสุนะคะ ครูสุจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่เพจ ฉะนั้นน่ะ เราไปคอมเมนต์ใต้ลิงก์นั้นได้เลยนะคะ เขียนชื่อชั้นเลขที่ด้วย ไม่ว่าจะเป็น สามทับสี่ สามทับห้า สามทับหก ก็สามารถส่งใต้ลิงก์นั้นเลย เดี๋ยวครูจะไปตรวจให้นะคะ โอเคเนาะ สำหรับวันนี้ครูก็จบลงที่หนึ่งคลิปก่อน แล้วก็จะมี